สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกับชีวะครูฝ้ายในช่วง AI Recap วันนี้เราจะมาสรุปกันในหัวข้อระบบนิเวศค่ะ เป็นอีกเรื่องที่ออกสอบบ่อยมากๆเลยนะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ เนื้อหาที่เราจะทบทวนกันวันนี้ ก็จะมีทั้งหมด หก หัวข้อหลักๆ ตามนี้เลยนะคะ เราจะไล่ตั้งแต่ภาพเล็กสุด ไปจนถึงภาพที่ใหญ่ที่สุดของระบบนิเวศกันเลย รับรองว่าฟังคลิปนี้จบเนี่ยมีความมั่นใจไปทำข้อสอบได้แน่นอนค่ะ เอาละค่ะ เพื่อให้เราเข้าใจภาพรวมทั้งหมดเนี่ย เราต้องเริ่มปูพื้นฐานกันก่อน มาเริ่มจากจุดที่เล็กที่สุดกันเลยนะคะ จะได้มีพื้นฐานที่แน่นเปิ๊กไปพร้อม ๆ กัน คำแรกเลยที่ต้องรู้เลยก็คือคำว่า นิเวศวิทยาหรือ ecology ค่ะ มันก็คือการศึกษาความสัมพันธ์ทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตด้วยกันเอง หรือระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวมันนั่นแหละค่ะ ทีนี้เรามาลองไล่สเกลกันดูนะคะ การศึกษาทางนิเวศวิทยาเนี่ย มันเริ่มจากหน่วยที่เล็กที่สุดก็คือสิ่งมีชีวิตแค่ตัวเดียวหรือ organism พอมันมาอยู่รวมกันหลาย ๆ ตัว แต่ต้องเป็นชนิดเดียวกันนะ เราจะเรียกว่าประชากรหรือ population ทีนี้พอมีหลาย ๆ ประชากรมาอยู่ด้วยกัน ก็จะกลายเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตหรือ community และเมื่อเราเอากลุ่มสิ่งมีชีวิตมารวมกับปัจจัยทางกายภาพ อย่างเช่นดิน น้ำ แสงแดดเข้าไปด้วย ทั้งหมดนี้ละค่ะที่เราเรียกว่าระบบนิเวศหรือ ecosystem พอระบบนิเวศมันใหญ่ขึ้นมาก ๆ ก็จะเรียกว่า biome หรือ biome และท้ายที่สุดทุกอย่างบนโลกรวมกัน เราเรียกว่าชีวาลัยหรือ biosphere ค่ะ เห็นไหมคะว่ามันครอบคลุมตั้งแต่หน่วยเล็กจิ๋วไปจนถึงโลกทั้งใบเลย ซึ่งระบบนิเวศรอบๆตัวเราเนี่ยนะคะ ก็แบ่งได้ง่าย ๆ เลยเป็น สอง ประเภทใหญ่ ๆ ค่ะ คือระบบนิเวศบนบก หรือ terrestrial ก็พวกป่าไม้ ทุ่งหญ้า ทะเลทรายอะไรแบบนี้ กับอีกแบบคือระบบนิเวศในแหล่งน้ำหรือ aquatic อันนี้ก็คือน้ำทั้งหมดเลยตั้งแต่แม่น้ำทะเลสาบ ไปจนถึงมหาสมุทรเลยค่ะ โอเค พอเรารู้จักองค์ประกอบต่างๆ แล้วคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วสิ่งมีชีวิตพวกนี้มันอยู่ด้วยกันได้ยังไง มันเชื่อมโยงกันยังไง คำตอบก็คือ การไหลของพลังงานนั่นเองค่ะ มาดูกันว่าพลังงานมันเดินทางไปทางไหนบ้าง ไม่ว่าเราจะไปดูระบบนิเวศที่ไหนนะคะ มันจะมีผู้เล่นหลักๆ อยู่ สาม บทบาทที่ขาดกันไม่ได้เลย อย่างแรกคือผู้ผลิตหรือ producer พวกนี้คือกลุ่มที่สร้างอาหารเองได้จากแสงแดด ต่อมาก็คือผู้บริโภคหรือ consumer คือพวกที่ต้องไปกินสิ่งมีชีวิตอื่นเพื่อเอาพลังงาน และสุดท้ายที่สำคัญมากๆก็คือ ผู้ย่อยสลายหรือ decomposer ค่ะ พวกนี้จะคอยจัดการซากพืชซากสัตว์ที่ตายแล้ว จากภาพนี้จะเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่า จุดเริ่มต้นของพลังงานทั้งหมดเนี่ยมาจากดวงอาทิตย์ พลังงานจะถูกส่งต่อไปยังผู้ผลิตก็คือพืช จากนั้นก็จะถูกส่งต่อไปยังผู้บริโภคลำดับต่างๆ และพอสิ่งมีชีวิตทุกอย่างตายลง ผู้ย่อยสลายก็จะเข้ามาทำหน้าที่ที่สำคัญสุดๆเลย ก็คือการย่อยสลายแล้วก็รีไซเคิลสารอาหารต่างๆ ให้กลับคืนสู่ธรรมชาตินั่นเองค่ะ บอกเลยว่าถ้าไม่มีพวกเขานะ ระบบนิเวศไปต่อไม่ได้แน่นอน การถ่ายทอดพลังงานที่ว่าเนี่ยเราจะเห็นภาพได้ใน สอง รูปแบบค่ะ แบบแรกคือแบบง่ายๆเลย เป็นเส้นตรงๆ ใครกินใครต่อกันเป็นทอดๆ เราเรียกว่าห่วงโซ่อาหารหรือ food chain แต่ว่าในธรรมชาติจริงๆ แล้วเนี่ยมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ มันมีการกินกันไปมาแบบยุ่งเหยิงไปหมด เราเลยเรียกภาพที่สมจริงกว่านี้ว่า สายใยอาหารหรือ food web นั่นเองค่ะ ห่วงโซ่อาหารเองก็มีหลายประเภทนะคะ แบบที่เราคุ้นเคยกันดีที่สุดก็คือแบบผู้ล่า ที่เริ่มจากพืชแล้วก็ต่อไปยังผู้บริโภค แต่ก็ยังมีแบบอื่นๆอีกนะ อย่างเช่นแบบที่เริ่มจากซากพืชซากสัตว์ หรือที่เราเรียกว่า detritus chain หรือจะเป็นแบบที่เริ่มจาก host แล้วก็มีปรสิตมาคอยดูดเลือดดูดสารอาหาร แบบนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากเห็นภาพการถ่ายทอดพลังงานให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกเนี่ย เขาก็จะใช้สิ่งที่เรียกว่าพีระมิดของสิ่งมีชีวิตค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ สาม แบบหลักๆ คือพีระมิดจำนวนที่นับเป็นจำนวนตัวเลย พีระมิดมวลชีวภาพที่ดูจากน้ำหนักแห้ง และสุดท้ายคือพีระมิดพลังงาน ซึ่งพีระมิดพลังงานนี่แหละค่ะ ที่จะมีฐานกว้างและยอดแหลมตั้งตรงเสมอเลย เพราะว่าพลังงานจะหายไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกๆ ขั้นของการกินนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ มาถึงอีกหัวข้อที่สำคัญมากๆ และออกสอบบ่อยสุดๆ นั่นก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตรูปแบบต่างๆ มาเจาะลึกกันเลยค่ะว่ามันซับซ้อนขนาดไหน ตารางนี้คือ key สำคัญเลยนะคะ ต้องจำให้ได้เลยนะ มาดูคู่ที่มักจะสับสนกันก่อนก็คือคู่บวกบวก plus plus ค่ะ ถ้าเป็นภาวะพึ่งพาหรือ mutualism keyword คือแยกกันตายเลยนะ เช่น ไลเคนที่เป็นรากับสาหร่ายอยู่ด้วยกัน แต่ถ้าเป็นภาวะได้ประโยชน์ร่วมกันหรือ proto cooperation อันนี้จะแยกกันรอดค่ะ คือแยกกันอยู่ได้ไม่ตาย ส่วนที่น่าสนใจอีกอันก็คือ ภาวะแข่งแย่งหรือ competition ที่เป็นลบทั้งคู่ ลบลบ เพราะอะไร ก็เพราะว่าถึงแม้จะมีฝ่ายที่ชนะ แต่สุดท้ายแล้วทั้งสองฝ่ายก็ต้องเสียพลังงานไปกับการต่อสู้เหมือนกันค่ะ ประเด็นสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะคะก็คือ พลังงานจะไหลไปในทิศทางเดียว แต่สสารหรือธาตุอาหารต่างๆ เนี่ยมันจะหมุนเวียนใช้ซ้ำเป็นวัฏจักรค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันหมุนเวียนกันยังไง สารอาหารที่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตจะถูกหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ตลอดเวลาค่ะ วัฏจักรหลักๆ ที่เราต้องรู้จักก็คือ วัฏจักรคาร์บอนที่เกี่ยวข้องกับการหายใจและการสังเคราะห์ด้วยแสง วัฏจักรไนโตรเจน อันนี้ก็สำคัญมากเพราะเป็นส่วนประกอบของโปรตีนเลย ซึ่งจะมีแบคทีเรียเป็นพระเอก คอยเปลี่ยนไนโตรเจนในอากาศให้อยู่ในรูปที่พืชเอาไปใช้ได้ ส่วนวัฏจักรกำมะถันกับฟอสฟอรัสจะมีจุดเริ่มต้นหลักๆ มาจากการผุพังของหินค่ะ แต่ฟอสฟอรัสจะพิเศษกว่าเพื่อนหน่อย ตรงที่วัฏจักรของมันเนี่ยจะไม่มีช่วงที่อยู่ในชั้นบรรยากาศเลย ทั้งหมดนี้ก็คือกลไกของธรรมชาติในการรีไซเคิลทรัพยากรที่จำเป็นต่อทุกชีวิตบนโลกนั่นเองค่ะ เอาล่ะค่ะ คราวนี้เราลอง zoom out ออกมาดูภาพที่มันใหญ่ขึ้นมาอีก มาดูกันว่าระบบนิเวศในระดับโลกเป็นยังไง แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาได้ยังไงบ้าง พอเราพูดถึงระบบนิเวศบนบกที่มันใหญ่มากๆ มีลักษณะภูมิอากาศ พืชพันธุ์แล้วก็สัตว์ที่คล้ายๆกันทั้งโซนเนี่ย เราจะเรียกมันว่าไบโอมค่ะ ซึ่งตัวอย่างที่เห็นภาพชัดที่สุดในบ้านเรา ก็คือป่าไม้ประเภทต่างๆ นั่นเองค่ะ สองภาพนี้คือตัวอย่างที่เห็นความแตกต่างได้ชัดเจนมากเลย ภาพซ้ายคือป่าไม่ผลัดใบค่ะ อย่างเช่น ป่าดิบชื้น ที่จะมีความเขียวชอุ่มตลอดทั้งปีเลย ส่วนภาพขวาเนี่ยคือป่าผลัดใบค่ะ ที่จะพร้อมใจกันสลัดใบทิ้งในช่วงฤดูแล้ง เพื่อลดการคายน้ำ เป็นการปรับตัวที่ฉลาดมากๆเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดระบบนิเวศมันถูกรบกวนหรือถูกทำลายขึ้นมาล่ะ มันจะมีการฟื้นตัวที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงแทนที่ค่ะ ซึ่งมี สอง แบบนะ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้ามันเริ่มจากศูนย์เลย แบบว่าเป็นก้อนหินโล่งๆ ที่ไม่เคยมีอะไรอยู่มาก่อนเลย เช่นเกาะภูเขาไฟที่เพิ่งเกิดใหม่ แบบนี้เราเรียกว่าแบบปฐมภูมิค่ะ ซึ่งจะใช้เวลานานมาก แต่ถ้ามันเริ่มจากพื้นที่ที่เคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่แล้ว แต่โดนรบกวนไป เช่น พื้นที่หลังเกิดไฟป่า แบบนี้เราจะเรียกว่าทุติยภูมิค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าจะฟื้นตัวได้เร็วกว่าแบบแรกมาก มาถึงหัวข้อสุดท้ายของเราแล้วค่ะ เราจะมาโฟกัสกันที่เรื่องของประชากร แล้วก็กราฟที่สำคัญมากๆ ที่บอกเลยว่าออกสอบบ่อยจริง ๆ ค่ะ ย้ำกันอีกทีนะคะคำว่าประชากร ในทางชีววิทยาเนี่ย หมายถึงกลุ่มของสิ่งมีชีวิต สปีชีส์เดียวกันเป๊ะๆ ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกัน และในช่วงเวลาเดียวกันค่ะ เราเคยสงสัยกันไหมคะว่า นักนิเวศวิทยาเขามีวิธีการติดตามรูปแบบการรอดชีวิตของประชากรกลุ่มหนึ่ง ตลอดช่วงอายุขัยของมันได้ยังไง คำตอบก็คือ เขาจะใช้สิ่งที่เรียกว่า กราฟการรอดชีวิตหรือ survivorship curve นั่นเอง และแน่นอนว่าครูมีทริคง่ายๆ มาให้จำกราฟ สาม รูปแบบนี้ได้แบบไม่มีวันลืม แค่จำภาพ สาม อย่างนี้ไว้ค่ะ คน นก ปลาค่ะ เอาล่ะ มาใช้ทริคคนนกปลาของเรากัน แบบที่ หนึ่ง ให้นึกถึงคนค่ะ คืออัตราการรอดชีวิตจะสูงมากๆ ในช่วงวัยเด็กกับวัยผู้ใหญ่ แต่พอเข้าสู่วัยชรากราฟก็จะดิ่งลงฮวบเลย ต่อมาแบบที่ สอง ให้นึกถึงนกค่ะ พวกนี้จะมีอัตราการตายค่อนข้างคงที่ในทุกช่วงวัยเลย ไม่ว่าจะยังเด็กหรือแก่แล้วก็ตาม และสุดท้ายแบบที่ สาม ให้นึกถึงปลาที่ออกลูกทีละเยอะๆค่ะ ตอนเป็นตัวอ่อนเนี่ยจะตายเยอะมากๆ แต่อัตราการรอดจะค่อนข้างคงที่สำหรับตัวที่รอดมาได้ค่ะ ใครอยากฟังสรุปสั้นๆ เข้าใจง่ายแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามครูฝ้ายไว้เลยนะคะ